สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่นะครับที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็กด สติกเกอร์ตรงไปให้อาจารย์ก็ได้นะครับจะได้ต่อติดต่อกันง่ายจะได้เชื่อมต่อกันง่ายนะครับมันจะได้ไปหาง่ายๆขึ้นนะครับทางที่ดีก็คือกดติดตามไว้ก่อนลำดับแรกนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮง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 ปังปังเลขใดมาก็ขอให้ รับเงินมันนี่มันนี่นะครับขอให้เหลือมันเรื่อยๆนะครับ ครับเอาเรามาชมกันเลยนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับอืม ครับ เด่นนะครับลาวสตาร์นะหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่ง สองสามนะครับ ขอเน้นที่เอ่อ สองนะครับอืมสองนะครับ ลองหนึ่งนะครับลองสามนะครับอืม อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะครับ จับคู่กับอ่า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับตามนี้นะครับคราวนี้เราก็มาเลือกเอาเฉพาะที่มันเด่นนะอ่าหนึ่งนะครับกับ สองนะครับเด่นนะลองสามนะตามตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะ หนึ่งเนื้อที่มันจะพอไหมเดี๋ยวดูก่อนคำนวณดูก่อน พออยู่มั้งนะโอเค หนึ่งเจ็ดนะครับ สอง เจ็ดนะครับอืม หนึ่งแปดนะครับ สองแปดนะครับ หนึ่งเก้า สองเก้านะครับ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ครับอืมตามนี้นะครับเด่นนะอ่าครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนสามใครชอบนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับสามนะครับสามนะครับตามนี้นะครับอืม ถ้าสามมาก็ใครชอบก็จัดสามไปนะครับเหมือนกันนะครับสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้ทำแบบแนวใหม่นะ ทำแบบแนวใหม่นะครับ สองกับสามนะครับเน้นที่เน้นที่สองนะ เน้นที่สองนะครับลองหนึ่งนะครับประมาณนี้กับสามนะครับ ส่วนคู่ของเขาก็มีตามนี้แหละอ่ะทำไมไม่จับให้หมดใช่ไหมทำไมจัดแต่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ใช่ไหมอืม จัดแต่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ส่วนหกใครชอบก็จัดไปนะครับอืมหกใครชอบก็จัดไปนะตามนี้นะครับสามคือตัวรองนะครับถ้าสามมาก็สามแปดสามเก้าสามศูนย์เหมือนกันนะครับเน้นที่รูดนะครับเน้นที่รูดนะ อ่าเน้นที่รูดนะครับอืม เน้นที่รูดนะเดี๋ยวทำให้มันใหญ่ขึ้น หนึ่ง กับสองนะครับลองสามนะอ่าครับตามนี้เลยนะครับอืม สีเหลืองรูดกับวิ่งเท่านั้นนะครับอืมดีที่สุดนะไอ้ส่วนทางนี้นี่ก็คือชุดที่เน้นหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับอืมครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีแนวทางก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับอืมวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับอืมครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อไม่ให้พลาดนะขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับลาวสตาร์ออกบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะของทุกวันทุกวันครับชิคลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ